เราเริ่มต้นเนาะนะคะ คิดว่านักเรียนน่าจะลอกโจทย์เสร็จแล้ว เริ่มต้นที่ สิบแปด กรัมใครจะตีเป็นสี่เหลี่ยมจะวงเป็นวงกลมก็ได้นะ แผนภาพของเราเราเขียนเอาเองได้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ สิบแปด กรัม เมื่อเวลาผ่านไป หก ชั่วโมง เราก็จะเหลือครึ่งหนึ่งก็คือเหลือ เก้า ผ่านไปอีก หก ชั่วโมง จาก เก้า ของเราก็จะเหลือ สี่จุดห้า ถูกไหม ผ่านไปอีก หก ชั่วโมง ยังไม่ได้ ยี่สิบสี่ เนาะ เขาบอกว่าให้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพิ่งจะได้ สิบแปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นจาก สี่จุดห้า ก็จะเหลือ สองจุดสองห้า ถูกไหมคะ อ่ะ ขอขีดลงมาข้างล่างนี้ เพราะฉะนั้นผ่านไปอีก หก ชั่วโมง ได้ยัง หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ และครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามที่โจทย์บอกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายวงสุดท้ายของเราก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะ จาก สองจุดสองห้า ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า กรัม นะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นปริมาณของแทคนีเซียมที่เหลือคือ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า กรัม เขียนแผนภาพอย่างนี้มันก็จะง่ายกว่า นะคะ บางคนเขียนเร็วๆก็วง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 ไป หรือบางคนอาจจะคิดในใจก็ได้ถ้าเลขมันน้อยๆนะคะ เราก็จะดูว่าเอ๊ะทีละหกชั่วโมงมันผ่านไปกี่ช่วงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถทำวงกลมได้ว่าเราต้อง เอ่อให้ช่วงเวลามันผ่านไปทั้งหมดกี่ช่วง อย่างอันนี้ก็คือสี่ช่วงเนาะ ช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่สอง ช่วงที่สาม ช่วงที่สี่ นะคะ หก สี่ ยี่สิบสี่ อ่ะ ข้อถัดมาลูก ใครเสร็จแล้วยกมือ บางคนอาจจะไม่จดหรอกแต่ยกมือไว้ก่อนครูถาม โอเคนะคะ ดูภาพรวมๆเนาะนะคะ ว่านักเรียนได้เสร็จกันเยอะๆแล้ว ค่ะนะคะลูก อ้าวข้อนี้ โอ้ครูลืมลบ ใส่สูตรไปด้วย อ่ะ ตัวอย่างที่สอง นะคะ บอกว่าถ้า เราทิ้งไอโซโทปกัมมันตรังสีชนิดหนึ่งเอาไว้ ยี่สิบ กรัม นะคะ ทิ้งกัมมันตรังสีไอโซโทปชนิดหนึ่งเอาไว้ ยี่สิบ กรัมเนาะ ทิ้งเอาไว้นาน ยี่สิบแปด วัน ปรากฏว่ามีไอโซโทปเนี้ยเหลืออยู่ หนึ่งจุดสองห้า กรัม ถามหาครึ่งชีวิต ถามหาครึ่งชีวิตว่า T เศษหนึ่งส่วนสองของเราเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ะ เริ่มต้น ครูเริ่มเอาไว้ เริ่มต้นของเราตรงนี้คือ ยี่สิบ กรัม อ่ะ นักเรียนทำนะ เดี๋ยวครูถามคำตอบนะลูก ให้นักเรียนทำก่อน เดี๋ยวครูถามคำตอบ เดี๋ยวน้องคีมมานี่
ได้ร้อยสิบสองค่ะ
เฮ้ย ของเก่าอันนั้นแล้วของเก่า ร้อยสิบสองมันข้อเก่า
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ข้อนี้ดิ ข้อนี้ ข้อนี้ได้คำตอบไหม เพื่อนบอกว่าได้เจ็ด อ่ะ ลองดูซิได้เจ็ดจริงเปล่า เริ่มต้น ยี่สิบ ถัดไปเหลือสิบ ถัดไปเหลือ ห้า ถัดไปเหลือ ไปเร็วๆเนาะ สองจุดห้า แล้วก็ถัดไปเหลือ หนึ่งจุดสองห้า แบบนี้ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราไม่รู้ว่าครึ่งชีวิตเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหม เราก็ใส่เป็น x ไป x x x ไป จะ a b c d อะไรของนักเรียนก็ได้นะคะ โจทย์บอกว่าเราเริ่มต้น ยี่สิบ กรัม เราก็เริ่มต้นตรงนี้ ยี่สิบ กรัม ใช่ไหม โจทย์บอกว่าเหลือ หนึ่งจุดสองห้า เราก็เหลือ หนึ่งจุดสองห้า ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผ่านไปได้ สี่ ช่วง ใช่ไหมคะ ใน สี่ ช่วงเนี่ย รวมเวลาแล้วได้เท่ากับ ยี่สิบแปด วัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็น เอ่อ ยี่สิบแปด วันของเราเนาะ หารด้วย สี่ ใช่ไหม สี่ ห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อ่ะ ได้ เจ็ด วันพอดีตามที่เพื่อนบอกนะคะ ตามนี้เลย ครูเขียนให้ถูกๆเนาะ ครูก็เขียนไปเรื่อยของครู สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ ยี่สิบแปด วัน เพราะฉะนั้น x ของเราก็เท่ากับ ยี่สิบแปด หาร สี่ นะคะ เพราะฉะนั้น x ของเราก็เท่ากับ เจ็ด วันนะคะ เพราะฉะนั้นมี เอ่อ ครึ่งชีวิต เพราะฉะนั้นครึ่งชีวิต ครูขอข้อถัดไป เออ อันนี้ครูก็ใส่สูตรลืมลบ นักเรียนครูขออีกหนึ่งข้อแล้วกันเนาะ เดี๋ยวครูปล่อยแล้วนะคะ ขอหนึ่งข้อแล้วเดี๋ยวปล่อยแล้วนะคะ พอดีลูกสาวไม่สบายมานั่งอยู่ข้างๆ หน้าซีดเลย อ่ะขอหนึ่งข้อลูกนะคะแล้วเดี๋ยวได้คำตอบแล้วปล่อยเลย ไอโอดีนนะคะไอโซโทปหนึ่งสามหนึ่ง ไอโอดีนเนาะไอโซโทปหนึ่งสามหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้เราหาปริมาณเริ่มต้น เห็นไหมครูบอกแล้วว่าหนึ่งคือให้เริ่มต้น ให้ครึ่งชีวิตถามหาสุดท้าย สองให้เริ่มต้นให้สุดท้ายถามหาครึ่งชีวิต หรือให้สุดท้ายให้ครึ่งชีวิตแล้วก็ถามหาปริมาณเริ่มต้น นะคะอันนี้ให้หาเริ่มต้นลูกเราก็ไม่เป็นไรเราก็เขียนจากข้างหลังย้อนลูกศรมาหรือใครจะเอาตัวที่เหลือมาตั้งต้นเป็นตัวแรกก็ได้แล้วก็ค่อยๆโยงลูกศรไป นะคะ จงหาปริมาณเนาะไอโอดีนไอโซโทปหนึ่งสามหนึ่งนะคะหาเริ่มต้นเนี่ยเมื่อนำไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งเนี่ยจำนวนหนึ่งเอามาจำนวนหนึ่งเอามาเท่าไหร่ไม่รู้แหละ วางเอาไว้เป็นเวลารวมทั้งหมดเนี่ย สี่สิบจุดห้า วัน นะคะปรากฏว่าเหลือเท่านี้ลูกเหลือเท่านี้ นะคะแล้วก็ให้ครึ่งชีวิตมา แปดจุดหนึ่ง วัน ให้ครึ่งชีวิตมาเท่านี้นะคะถามว่ามีเริ่มต้นเท่าไหร่ นะคะ อ่ะใครได้คำตอบมาตอบเลย
สี่หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ คำตอบคือสี่นะคะเริ่มต้นมีอยู่สี่กรัมนะคะอ่ะเริ่มต้นของเรานะคะไม่รู้ใช่ไหมเรารู้สุดท้ายเพราะนั้นเราจะเอาสุดท้ายมาไว้ข้างนี้ก็ได้ หรือใครบอกจะเริ่มจากข้างหลังแล้วก็ไล่ไปข้างหน้าก็ได้แล้วแต่ใครจะถนัดเลยเนาะนะคะครูก็เริ่มต้นจากนี้แหละเริ่มต้นของเราคือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ไม่ใช่เริ่มต้นเป็นตัวสุดท้าย แล้วก็ไหลมาเนาะ นะคะไหลมาก็จะเป็น ศูนย์จุดสองห้า ไหลไป ได้ ศูนย์จุดห้า อ่ะครึ่งชีวิต แปดจุดหนึ่ง วัน แปดจุดหนึ่ง วันได้ สิบหกจุดสอง เนาะยังไม่ได้ สี่สิบจุดห้า เลย เพราะนั้นก็ไหลไปต่อก็คือหนึ่งก็อีก แปดจุดหนึ่ง วัน นะคะ ลงมาข้างล่างลูกไปทางนู้นต่อไม่ได้ก็เป็นเท่าไหร่เป็นสองเนาะก็อีก แปดจุดหนึ่ง วัน แปด หนึ่ง แปด สอง หก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสองยังไม่ได้สี่สิบเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องไปอีกหนึ่งช่วง นะคะช่วงนี้สั้นๆหน่อยอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสี่กรัม อีก แปดจุดหนึ่ง วัน นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า แปดจุดหนึ่ง เนี่ยคูณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คูณ ห้า เท่ากับ สี่สิบจุดห้า วันพอดี
เข้าไปนั่งข้างในไปเย็นๆ
เหมือนไม่สบายเมื่อกี้ไม่รู้เป็นไร ตัวร้อนเพิ่งมาบอกเออเมื่อเช้ายังดีๆอยู่เอาวิ่งหนี
ได้เหรอ ตัวร้อนก็ เอ้าไม่สบายเนี่ยจับปวดอะไรไม่ได้ละ
ตัวร้อนจริง อ่ะโอเคนะคะ
เนี่ยท้องในเนี่ยป่ะ
ถ้าอย่างนั้นเพราะฉะนั้น สุดท้ายของเราเนี่ยนะคะ ข้อนี้เป็นให้เป็นข้อสุดท้ายเนาะนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตก่อน คำตอบของเราก็คือสี่กรัมนะคะนักเรียนก็สรุปนิดนึง เพราะฉะนั้น ปริมาณ ปริมาณไอโอดีนเนาะหนึ่งสามหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการคำนวณครึ่งชีวิตนะคะ เป็นการคำนวณครึ่งชีวิตของธาตุกัมมันตรังสีเนาะนะคะ ก็คือการปริมาณที่มันลดลงทีละครึ่งหนึ่ง ทีละครึ่งลดไปทีละครึ่งแล้วคือมันแผ่รังสีอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเมื่อช่วงเวลาของเขาครบตามเวลาของครึ่งชีวิตเนี่ยปริมาณของก็จะลดลงเหลือครึ่ง